เนี่ย จริงๆแล้วคุณจะฉลาดขนาดไหน ธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ AI หรือไม่ AI นะครับสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นold economy อะไรก็ตามทีเนี่ย มีสองอย่างที่คุณต้องทำ คุณต้องทำงานให้หนัก คุณต้องมีวินัย นะครับ ลูกผมสามคนเนี่ย ผม ไม่ได้มาโอ้อวดหรืออะไรนะครับ ลูก ก็คนโตกับคนโตก็จบ high school ที่อีตันแล้วก็จบออกซฟอร์ดแล้วก็จบ Harvard MBA คนที่สองก็จบอีตันแล้วก็สแตนฟอร์ดผู้หญิงก็จบ บาร์นาร์ดแล้วก็จบโคลัมเบีย ทั้งสามคนเนี่ย ผมไม่ได้ฝากงานให้ทำที่ไหนเลยนะครับ แล้วผมก็อันนี้อาจจะขัดนะกับคนรุ่นใหม่นิดนึงนะครับ ผมขอแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดผมขอจากอะไรจากลูกผมเนี่ยผมไม่เคยต้องว่าเขาผมแค่มองตาก็รู้ใจ นะครับ ไม่เคยต้องเอ่ยปากว่า ผมบอกเลยบอกว่า อย่างน้อยคุณต้องไปทำงาน ที่ บริษัทใหญ่ๆ ผมใช้คำแรงกว่านั้นนะครับ แต่อาจจะไม่แน่ใจเหมาะสมใช่ที่นี้หรือเปล่า ผมใช้คำว่าไปเป็นขี้ข้าเขาก่อน ก่อนที่คุณเป็นนายคนหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคุณเป็นขี้ข้าเขาก่อน